สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนสวย สบายดีไหมลูก โอ้นะครับผมนี่นะครับ ก็เราก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับน้องคุณทรัพย์เราหรือน้องแป้ง นี่เรามีกล้วยสอง สอง สองอันเองอ่ะสวัสดีสวยแล้วสวัสดีครับมาแล้วสวัสดีขอบคุณครับสวัสดีครับอ๋อ สวัสดีที่สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วสวัสดีครับอ๋อ หมดแล้วหมดหมดแล้วนะ นะคิดถึงพ่อไหมคิดถึงไหมพ่อก่อนแล้วมา มาก่อนแล้วมา โอ้ยคิดถึงไหมก่อนเร็วเร็ว ก่อนเลยอืมเป็นไงสบายดีไหมลูกสบายดีไหม สบายดีเปล่า คิดถึง เอฟ ซี ไหมลูกคิดถึงไหม อ๋อคิดถึงแม่แม่ด้วยเนาะ อ๋อหนูหนูหิวกล้วยยัง อ๋อมานี่ลูกมานี่เบนนะถอย เบนมานี่มาเร็วมานี่มาย่าอยู่นี้ไปไหนนั่นน่ะ อ๋อ ไปไหนลูก หืม ไม่มีหมดแล้วพ่อหมดแล้ว อ๋อไม่มีกล้วยนะไม่มีนะ นี่ครับเราก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับผมเนื่องจากเราก็ ปัญหาเยอะนะครับปัญหาจิตใจด้วย เนาะแป้นเนาะ ว่าไงแป้น แป้นยังสบายดีนะลูกเนาะ ใช่ไหม โอ้เราก็ยังดูแลกันดีนะครับเราก็ไม่ได้เคยทอดทิ้งเขานะครับผมแป้นยังกินดีอยู่นะเนาะ นี่ครับเราเข้าป่ามาแล้วไปไหนนะลูกถอย โอ้ยไปไหนคนสวยฮะ คนสวย คนสวยไปไหนลูก โอ้มานี่มาเร็วมามาเร็วมาเร็ว อืมอยู่ดีๆกับลูกเอ้ย ฮะพ่อเหนื่อยนะ นะเป็นกำลังใจให้พ่อด้วยนะบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ถอยลูกถอยไปไหนอะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายคนสวย โอ้บ๊ายบาย เอฟ ซี ด้วยบ๊ายบายสวยนะลูก อ่าฝากคิดถึงหนูคิดถึงหนูหนูแป้นด้วยนะ ฝากถึงหนูแป้นด้วยนะคะ หนูแป้นน่ารักไหม นะฝากคิดถึงด้วยฝากถึงหนูแป้นด้วย จ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยว โอ้ไม่มีกล้วยลูกโอ้มีหวีหนึ่งอ๋อถอยถอยถอยไปหมดแล้วถอย ถอยไป แป้นไม่มีลูกเหยียบหญ้ามาเลยอ่ะถอยดิถอย ถอยดิกินหญ้าถอยเออนะกินหญ้าดีๆลูกถอย ดูมันเหยียบหญ้าดิ กินมาเลยหญ้าเนี่ยเออ โอ้ หญ้าไม่หาง่ายๆนะลูกนะ กินให้หมดนะ แป้น นะบ๊ายบาย เอฟ ซี ด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบายครับขอบคุณครับที่ติดตามกันนะครับบ๊ายบายครับผม